สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ สิบสี่เนาะ เป็นวันครอบครัวค่ะ บีดออกมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่สายแล้ว ไม่ใช่เสร็จสาวเช้าเนาะ ตั้งแต่ตอนสายๆนะคะ มา ไหว้แม่ ออกมาเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้จะกลับเร็วหน่อยนะคะ ไม่ไม่กลับมืดค่ะ อันนี้เป็นเวลาน่าจะห้าโมงแล้ว ห้าโมงกว่านิดๆเนาะ ยังมีแสงแดดอยู่เนาะกรุงเทพ นี่ก็ถือมือเดียวถ่ายเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งถ่ายทั้ง อะไรนะ ทั้งถ่ายทั้งขับเนาะ <laughs> ตาเร็วค่ะ ต้องตาให้เร็วกันเพื่อน อยากถ่ายก็อยากถ่ายเนาะ จะให้ดูถนนตอนที่ยังไม่มืดนะคะ ของกรุงเทพ ช่วงที่ยังไม่มืดนะคะ ไฟแดงแล้ว อันนี้บีดก็กำลังจะกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานมืดแต่วันนี้ไม่มืดค่ะ วันนี้ไม่ได้พาแม่ไปเที่ยวไหนนะคะ มาไหว้แม่ มากินข้าวกับแม่มาไหว้แม่แล้วก็พูดคุยกันนะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาเป็นวันครอบครัวนะคะ หลายปีมาแล้ว เพิ่งมีปีนี้ปีแรกที่ ที่ได้เจอแม่วันครอบครัวค่ะ นานมา ประมาณสิบกว่าปีแล้ว ที่ไม่เคยเจอแม่วันที่สิบสี่เลย สิบกว่าปีแล้วเนาะ อืม ที่ที่จำได้สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเจอแม่วันสงกรานต์เลย ส่วนมากก็จะไปหาแม่ก่อนวันสงกรานต์เนาะ หรือก็หรือไม่ก็หลังสงกรานต์เงี้ยแม่จะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่วันนี้แม่อยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยเป็นเป็นปีแรกเลยที่แม่อยู่ที่กรุงเทพแล้วช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปไปเที่ยวไหนค่ะ ก็อยู่แบบนี้ ไปไหว้แม่กินข้าวกับแม่ รดน้ำดำหัวแม่ค่ะ แค่แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายนะคะ อันนี้ก็จะกลับ เข้าบ้านแล้วค่ะ วันนี้ไม่กลับมืดค่ะ สองวันนี้ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลย <laughs> สองวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองเลย ไม่ค่อยว่างเลยเนาะ เลนขวาอันนี้จริงขับมือเดียวเหมือนเดิมครับเพื่อนค่ะ มือเดียวแต่ไม่ประมาทก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ประมาทเราเอ่อ เราต้องสายตาให้เร็วนะคะไม่ว่ากลางวันกลางคืนนะคะ จับมือเดียวก็ไม่เป็นไรต้องจับให้มั่นคงนะคะ ไม่ได้บอกให้ใครลอกเลียนแบบนะคะเพื่อนๆอ่าไม่ต้องลอกเลียนแบบบีดนะคะ เพราะว่าบีจะเป็นของบีดอย่างนี้ อ่ามีเพื่อนถามมาว่าไม่มีขาตั้งกล้องไม่มีขากล้องเหรอใช่อ่ะมีมี ขากล้องอยู่ในรถนี่ค่ะมีค่ะนี่ นี่ขากล้องบีดเห็นไหมคะ แม่ให้พวงมาลัยมาอ่ามาแฝนตรง ตรงไหนอะตรงหน้ารถนี่ ให้บูชาพระนะคะ นี่ ให้บีดมาคนละพวงกับผู้กองนะคะผู้กองเขาก็ไปแฝนหน้ารถเขา แต่ว่าบีดใช้ขาตั้งกล้องนี้แล้วกล้องเขาสั่นนะคะเขารู้สึก โทรศัพท์บีดสั่นบีดก็เลยไม่ใช้ค่ะ ติดอยู่ดีมากแต่ว่าสั่นนะคะเวลาเราขับรถไปนะเขาจะสั่นบีดก็เลยไม่ใช้บีดก็เลย เอาพวงมาลัยแฝนแทน <laughs> ไฟแดงค่ะเพื่อนค่ะ ก็เลยใช้มือถ่ายในอ่าจะจะถ่ายแบบนี้จะจับสะดวกกว่านะคะ ถ่ายแบบนี้จับสะดวกกว่า อันนี้ยังไม่มืดมากก็จะมีรถบ้าง เนาะ มีรถ มีรถบ้างเห็นไหมคะ วันนี้เป็นวันครอบครัว อ่า คนอาจจะออกไปข้างนอกมั่งนะคะ ไปไหว้พ่อไหว้แม่พาพ่อแม่ไปกินข้าวเนี่ยค่ะ ก็เลยมีรถแต่เมื่อคืนบีดมาก็ไม่มีรถเนาะประมาณ วันที่สิบสามบีดมาก็ไม่มีไม่ค่อยมีรถเลย วันนี้คนจะเริ่มกลับแล้วค่ะ คนที่ไปต่างจังหวัดก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มกลับเพราะว่า จะแออัดค่ะกลัวถนนแออัดบางคนก็จะรีบกลับมาก่อนไงค่ะ บีจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูของวันที่สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่ ของกรุงเทพนะคะ อันนี้บีอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสามนะคะ พุทธมณฑลสายสาม ยังมีมอไซค์ผ่าไฟเขียวมา ต้องขออภัยนะคะเพราะว่า มือบีบจะอาจจะเอียงไปเอียงมาเพราะว่าบีบมองถนนด้วยนะคะ มองซ้ายมองขวามองกระจกหน้ากระจกหลัง <laughs> อยากถ่ายเนาะ สงกรานต์สงกรานต์หรือไม่สงกรานต์ก็ เหมือนเดิมเนาะ ไม่เหมือนเดิมก็คือแค่รถไม่เยอะ แต่ การดำเนินชีวิตของ ของบีดก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ อยู่แบบนี้แหละ ไม่มีอะไรพิเศษ อันนี้บีดปิดแมสนะคะอาจจะ อาจจะพูดไม่ชัดนะคะ การออกไปข้างนอกนี่สำหรับบีดอะบีดคิดว่าอันตรายอะค่ะ <laughs> บีดต้องบอกว่าอันตรายมากอะ จริงๆบีดไม่ได้อยากออกมาข้างนอกช่วง หน้าเทศกาลแบบนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ออกมาเพราะว่า มาหาแม่เฉยๆนะคะดอกคูณเหรอดอกกาลปึกล่ะกาลปะปึก สวยเลย อันนี้คือถนน จะไปบ้านบีดนะคะ จะถ่ายข้างๆให้ดูนะคะ บีดขับไม่เร็วนะคะ ขับแปดสิบ เอง <laughs> บิดขับไม่เร็วครับบิดขับแปดสิบเองเนาะ <laughs> อืม ใช้มือหนึ่งเดียวถ่าย อืม กล้องชี้ไปทางหนึ่งคนชี้ไปทางหนึ่ง คนที่ขับตามบีดก็จะด่าบีดว่าไอ้นี่ถ่าย วิดีโอ <laughs> บน ด่าบีดไม่มีจิตสำนึกอะไร โอ้ย ทำไงได้เนาะอยากถ่าย ก็อยากถ่ายนี่นะ นี่ค่ะ ถึงถนนหน้าบ้านบีดแล้ว ต้องขออภัยนะคะบีดอ่า บีดถ่ายมือบีดอาจจะไม่ตรงนะคะ ค่ะบีดจะเข้าบ้านแล้วนะคะเพื่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะทักทายทักทาย ช่วงสงกรานต์ตอนกลางวันนะคะไม่ใช่ตอนกลางวันสิตอนยังไม่มืดนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะดูแลตัวเองรักษาสุขภาพปลอดภัยปลอดภัยทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย